นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณแพ็คไม่ดี แบตมันจะใหญ่กว่า พอใหญ่เสร็จแล้วมันจะทำการประกอบ เจ้า JBL ปิด พอเวลาเรายกไอ้ตัวเนี้ยลงปุ๊บ มันจะเข้าไม่สนิท มันจะค้ำ มันจะยันเนี่ย โอเคครับ สรุปแล้วใช้ได้ปกตินะครับ นี่ไฟกระพริบกระพริบนะครับ นี่ กระพริบตอนแรกดวงนี้ เพราะว่า แบตเตอรี่ของที่ผมได้ทำการซื้อมา มันจะมีไฟอยู่แล้วครับ ตอน ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับ พอดีเมื่อคืนผมได้ บอกว่า ผมได้ทำการ ได้รับแบตมาใหม่ครับ แบตเตอรี่เนี่ยครับ ที่เจ้ายี่ห้อตัวนี้นะครับ ที่ว่ามาแทน เจ้าแบตตัวเก่านะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะนำแบตเตอรี่ครับ มาใส่เจ้าตัว JBL นะครับ นี่ครับ ผมทำการรื้อเป็นชิ้นๆนะครับ นี่ นะครับ ผมก็จะใส่ไปในเนี่ยครับ เห็นช่องของมันป่ะ มันจะมีช่องใส่อยู่ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่ว่า เป็นแบตตรงรุ่นนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะใส่เห็นขอบนี่ป่ะครับ นี่ ตอนแรกผมกะจะทำการแพ็คแบตเอง แต่สเปคที่ได้มามันไม่มีนะครับ สเปคที่ได้มามันไม่มี ก็เลย ซื้อมาใหม่ดีกว่านี่ ผมลองใส่เข้าไปดู นี่ครับ ถ้าเกิดแบตของมันเลย มันจะตรงกับรางมันเป๊ะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณแพ็คไม่ดี แบตมันจะใหญ่กว่า พอใหญ่เสร็จแล้วมันจะทำการประกอบ เจ้า JBL ปิด พอเวลาเรายกไอ้ตัวเนี้ยลงปุ๊บ มันจะเข้าไม่สนิท มันจะค้ำ มันจะยันเนี่ย ข้างบนเนี่ยมันจะมีขอบรับของมันอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะมีขอบรับของมันอยู่ ถ้าเกิดใหญ่กว่า ขนาดเจ้าลูกตัวเนี้ยครับ มันก็จะไม่สามารถใส่ได้นะ ผมก็อยากจะแพ็คแบตใหม่อะแต่ทีนี้ว่าสเปค ให้กับ dimension ขนาดความกว้างความยาว เนี่ยครับ ความกว้างความยาวของมันเนี่ยครับ ความยาวตัวนี้ ความหนา แล้วก็ความกว้างของมันตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ เพราะว่าที่ผมเข้าไปเช็คดูในเว็บดูมันก็จะ มีขนาดใหญ่ หรือไม่ก็ เล็กไป พอเล็กไปผมมาพ่วงแบตเข้าไปอีก ม้วนมันก็จะเกินครับ มันก็ไม่ได้ฮะ หาซื้อค่อนข้างจะยาก ก็เลยจำเป็นต้องสั่งมาจาก ในเว็บหนึ่งครับ เว็บชื่อดังฮะ เนี่ยฮะ ก็เลยได้สเปคของมันมาเลยนี่ฮะ มันจะใส่ตรง พอดีตรงร่องของมันพอดีเลยนะครับนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวช่วงประกอบผมจะไม่ทำการถ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าผมถ่ายตอนรื้อไปแล้วนะครับ ประกอบก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ไล่ไปตามละ step เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบเข้าไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูช่วงตอนเสร็จดีกว่านะครับ ว่ามันจะใช้ได้ปกติไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะทำการประกอบก่อนเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมได้ทำการใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปในณจุดนี้นะครับ แบตเตอรี่นะฮะใส่เข้าไปในจุดนี้แล้วนะครับ นี่ สายแบตเตอรี่ก็จะโผล่ขึ้นมาจากตรงนี้ครับ ตอนที่ผมทำการรื้อครั้งแรกอ่ะ ผมปิดฝาไม่ค่อยลงนะครับ ปิดฝาตัวนี้ไม่ลงครับ แต่ตอนนี้พอเวลาแบตใหม่อ่ะ มันปิดลงทำไมถึงลงเลยครับ แบตเก่ามันจะบวมแล้วมันจะเกิดการค้ำอยู่ตรงเพดานตรงนี้ฮะ เพดานตรงนี้ที่ผมชี้มันค้ำ พอบวมแล้วค้ำมันจะปิดฝาไม่ลงครับ มันต้องฝืนลงไปแรงๆถึงจะลง แต่อันนี้มันจะลงไปสนิทเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะสนิทกันทั้งหมดเลยฮะ มันแบตใหม่มันง่ายครับ เพราะว่ามันไม่บวมนะครับ อันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการยึดน็อต ติดให้เรียบร้อยนะครับนี่ นะฮะเห็นไหมครับรูน็อตเนี่ยรูน็อตเนี่ยครับ นะฮะรูน็อตนะครับ เห็นไหมครับนี่รูน็อต เดี๋ยวผมจะทำการใส่น็อตแล้วนะครับ โดย บางอุปกรณ์จะต้องใช้เนี่ยครับ เป็นเครื่องมือพิเศษที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับนี่ หัวแฉกเนี่ยฮะ บางจุดเนี่ยด้านในมันจะขันไม่ได้เนี่ย ด้านในเนี่ยฮะ มันจะขันยากโอเคนะครับ ไขควงพิเศษของผมนี่จะทำการขันแล้วนะครับนี่ จุดข้างในนะครับ เพราะว่าตัวยาวก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวสั้นก็ใส่ไม่ได้ต้องใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็โยกเข้ามาครับนี่ ครับ ต้องโมหน่อยฮะนี่ฮะ ขนาด โมอย่างนี้ยังขันลำบากเลยนะครับเนี่ย ต้องขันเข้าไปเงี้ยครับ ผมได้ใช้แล้วนะครับ ไอ้ขันเข้าไม่เท่าไหร่ครับขันออกครับขันออกแรกๆครับมันจะแน่นหน่อย ก็ลองทำกันดูนะครับ แบบผม ตัดออกแล้วไปให้เขาเชื่อมใหม่ครับไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนครับพอดีอุปกรณ์มันมีอยู่แล้วก็เลยมาลองทำดูครับโอเคนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการขันไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการประกอบเจ้า JBL เสร็จเกือบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองเทสดูครับตอนนี้ JBL ผมก็ทำการประกอบลำโพงตัวนี้1คู่ ประกอบฝั่ง sub กับ tweeter นะครับ2ฝั่งนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองชาร์จดูว่ามันจะชาร์จได้ปกติหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมเสียบสายข้างหลังก่อน เปิดฝาตรงนี้นะครับนี่ฮะมียางกัน2ชั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปเลย ปั๊บ เสียบไปแล้วนะครับพอสายไฟ ต่อไปแล้ว เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอเคเห็นไหมครับนี่ โอเคครับสรุปแล้วใช้ได้ปกตินะครับนี่ไฟกระพริบกระพริบนะครับ นี่ กระพริบตอนแรกดวงนี้เพราะว่า แบตเตอรี่ของที่ผมได้ทำการซื้อมามันจะมีไฟอยู่แล้วครับ ตอนที่ผมลอง test เปิดอ่ะ ผมได้ทำการ test ไปแล้วทีหนึ่งเปิดสวิตช์แล้วก็ต่อกับโทรศัพท์ครับมันจะมี2ขีด แต่ผมเปิดไปแว็บหนึ่งพอดีมันก็มีประจุไฟครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าชาร์จปกตินะครับ ไฟไม่กระเด้งนะครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะ test ว่าพอเวลา ไฟเต็มแล้วจะเปิดได้นาน ได้แค่ไหนเดี๋ยวผมจะลอง test โดยการเปิดเพลงก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวจะ test ให้ดูเลย โทรศัพท์มานี่ โอเคอันนี้ผมจะหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวพอเวลาถ้าเกิดมันติดลิขสิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะ โดนติดเหลืองนะครับเขาจะให้ผมไปแก้อีกผมขี้เกียจแก้ผมเปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วครับ เสียงมาแล้วนะครับเสียงมาแล้วครับตอนนี้มันจะเชื่อมต่อกันอัตโนมัตินะครับผมก็จะเปิดเพลงเลย
The lesser fight.
โอเค
My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
โอเคนะครับใช้ได้ปกตินะครับอันนี้
My weakness comes and goes.
เดี๋ยวจะลองเปิดห้อง
My weakness comes and goes.
เดี๋ยวจะลองเปิดโหมด เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหมดที่ใช้ในบ้านนะครับ อันนี้เป็นโหมดกลางแจ้งที่ผมเปิดอยู่ครับ ก็การสลับโหมดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่อยู่ตรงนี้ผมจะกด เปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ
And I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ผมจะเปลี่ยนโหมดเป็นใช้กลางแจ้งนะครับ อันนี้กลางแจ้งนะครับ โหมดกลางแจ้ง เปลี่ยนโหมดเป็นใช้โหมดในบ้านนะครับ โอเคนะครับ สรุปแล้วใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการชาร์จดูว่า
My weakness comes and goes, it goes, it
เบาเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการลองชาร์จดูนะครับว่า มันจะปกติไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่งเริ่มชาร์จนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ชาร์จดูแล้วกันว่า มันจะเป็นยังไง เปิดดังแล้วไฟมันจะวูบลงไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับก็วันนี้ผมก็ได้เอาตัว JBL มาลองทดสอบที่ร้านนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดอยู่ เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไฟก็ยังอยู่ที่ระดับ5ขีด 1 2 3 4 5 ขีดเท่าเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็คือว่าเจ้า JBL นี้ก็ที่ผมเปลี่ยนแบตไปก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเร่งเสียงดู นะครับ JBL Boombox ครับใช้งานได้ปกติเลยครับ โอเคนะครับ ก็ ระดับไฟก็ปกตินะครับ5ขีดครับยังไม่ยกหายไปไหนนะครับ โอเคนะครับ ไฟยังอยู่เท่าเดิมนะครับ เปิดมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ